ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยจากธนาคารธอสนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะ ฝาก หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่ กี่บาท เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการนะครับ ก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เปิดบัญชีนะครับ ครั้งแรกขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาท บุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เปิดบัญชีนะครับ ได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทนะครับ ได้เลยนะ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้น แล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับ ทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด หรือปีหน้าเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับ โดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับ วงเล็บวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม มากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคาร จะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเอง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ เปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา คณะบุคคล ห้างหุ้นส่วน สามัญนะครับ สถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคล หจก บจก บมจ นะครับ และบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม และ เก้า นะครับ เปิดบัญชี หนึ่ง รายต่อ หนึ่ง บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ปีละ สอง ครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม โดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคาร ธอส นะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะ เพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะครับ แคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับ เพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะ สวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยนะครับมั่นคงร่ำรวยสิบสองเดือนจริงๆอัตราดอกเบี้ย ตัวแคมเปญนี้ไม่มีกำหนดนะครับว่าถึงเมื่อไหร่นะแต่ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับทุกๆหกเดือนแต่เราจะเอามาพูดคุยรวมไปเลยว่าสิบสองเดือนมันได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ละกันนะครับจะได้ ง่ายขึ้นเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันสามร้อยหกสิบห้าวันดอกเบี้ยให้รับสองร้อยบาทนั่นเองอัตราดอกเบี้ยสำหรับบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายนะไม่หักภาษีดอกเบี้ยณที่จ่ายนะครับ เพราะนั้นรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น หนึ่งหมื่น บาทบวกดอกเบี้ยสองร้อยบาทเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทรับไปเลยนะครับก่อนจากการซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเราจะมาคำนวณกันในทุกๆวันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆในช่วงเวลานั้นๆนะครับ เพราะนั้นใครสนใจก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลย ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย